แมปนี้คือแมปสร้างร้านค้านะคะน้องๆ พี่จะลองมาเล่นดูว่ามัน
แบบหารายได้
สนุกไหม มาดูค่ะ เริ่มเลย เริ่มเล่นแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย ซื้อสินค้าให้เราซื้อ เอ่อ ชั้นผักเหรอ โอเค ซื้อชั้นผักเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เขามีตังค์ให้เรายี่สิบห้าบาท ซื้อ ซื้อชั้น <laughs> ซื้อชั้น
ชื้อชื้อ
<laughs> แล้วก็กดคำว่าสร้าง เอ่อ วาง เออ ยังไง อะไรยังไง วางตรงไหน เฮ้ย ตรงไหนวะ วางตรงไหนเนี่ย อ๋อ หยิบมานะคะน้องๆ หยิบมาน้องๆ แล้วก็วางไว้ตรงไหนดี โอ้โห เอ้ย อย่าเพิ่งขึ้นมา เป็นสร้างร้านค้านะคะ เออ ตรงนี้ได้ไหม ลองก่อน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไป เติม แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอคะ ผู้จัดการ ปลดล็อกยังไง เอ้ย ตังเข้าตรงนี้ โอเค รับตัง อือหือ พี่ไปเจอเกมน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ สร้างร้านค้าของเรา
สร้างร้านค้าของเรา
นี่เลย เริ่มเล่นใหม่ๆ โอ้แต่ <laughs> ขออภัยในความเป็นหวัดนะคะน้องๆ แล้วยังไงต่อ โอ๊ย โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวเราไปซื้อชั้นเพิ่มนะคะน้องๆ ซื้อชั้นกันตรงไหน ตรงนี้ป่ะ
ไม่ว่าคือว่าเป็นหวัด
ฮะ
ว่าบอกดูมาเป็นหวัด
<laughs> แล้วก็ซื้อชั้นวางถั่ว แล้วก็
เฮ้ยกูได้ skill สาม
ชั้น ชั้น โอ้ พี่พูดไม่ถ่อง เอ้ย <laughs>
แม่ต่างหาก
พี่พูดอะไร <laughs>
พี่พูดไม่ของ
พี่พูดไม่ถ่องนะคะน้องๆ ต้องขออภัยด้วย เอ่อ สร้าง โอเค คำว่าสร้าง เอ่อ เราจะวางตรงไหนดี โอ้โอเค
พูดไม่ถูก
โอเค โอเค
อ่าวันนี้เรามาอยู่กับ skill หลุยพี่ตองนะครับ
เอ่อตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เราก็จะมาหลุยหัวหลุยกันนะครับ
อ๋อมันขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ย โอเค นี่ค่ะ พี่จะวางชิดผนังไปเลย สวย
แดงแดงแดง
ๆ แล้วก็วางชิดผนังไปเลย โอเค โอ้ อันนี้สะดวกสบายง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากไปเรียงของให้วุ่นวายนะคะน้องๆ อุ๊ย มีตกแต่งด้วยเหรอ เอาไว้ก่อน อ่า มีอัปเกรด อัปเกรดคืออะไร อัปเกรดสินค้าใหม่ อัปเกรดเหรอ เราอยู่เลเวลไหนแล้วอะ อ๋อ มืดแล้ว ปิดร้านแล้วเหรอ ไอ้นี่คือปลดล็อก ต้องอัพ อ๋อ ต้องการอัปเกรด อื้อหือขายรางวัลได้ยี่สิบสี่บาท ทีนี้เราเติมของแล้วนะคะ อ๋อ ลืมไป พอเราวางเสร็จเราก็ต้องเติมของ ไม่วางไม่ชิดน้องๆ วางไม่สวยเลย เดี๋ยวขอทำใหม่
สวยต่างหากว่านิสัยไม่ดีว่ะ
อืม เอาย้ายยังไงทีนี้ เอ่อ อันนี้คือ ปรับแต่งร้านเหรอ อ๋อ ไม่เอา ไม่เอา เออ เราจะย้ายตรงไหน กดแช่หรือยังไง โอ๊ย ตกแต่ง การสร้างการตกแต่ง อะไร ไม่ได้ อืม ได้รับรางวัล รับสิทธิ์ทั้งหมด โอเค ก็ยังงงๆหน่อยนะคะน้องๆ เพราะว่า วางร้านยังไม่ไอ้นี่เลย เติมของ เติมของ <coughs> เออ เติมของเพิ่ม ลูกค้ามาเพียบเลย เหมือนร้านเราเล็กไปเนาะ เราต้องการอัปเกรด อัปเกรดยังไง คุณสูญเสียเงินสดทั้งหมด อ๋อ มันรีเซ็ตได้เอง โอ้ my god โอเค เติมของค่ะ
เอ้าบูด
อันนี้คืออะไรอ่ะ คือไง เขาให้เราตีใครหรือเปล่าเนี่ย
ผมกินอะไรวะ
เอ้า ไปให้เราตีใครเนี่ย เอ้ย มีโจรมาปล้นร้านค้า ไม่ใช่ โอ้ อ๋อ มีคนมาถ่ายรูปทำไม เขามาถ่ายรูปเราไปทำอะไรน้องๆ
ไปปล้น
ต้องอัปเกรดเหรอ เราต้องรีเซ็ตอีกเหรอ มีต้องมีตังกี่บาท อ๋อ มีห้าพันใช่ไหม โอเค เราซื้อตัวนี้ไปก่อนนะคะ ซื้อไปเลยสองชั้น ซื้อถั่วไปด้วยก็ดี โอเค ได้รับรางวัลอีกแล้ว แล้วเราก็ไปที่ร้านค้าของเรา เฮ้ย อันนี้มันเป็นร้านค้าอะไร อ๋อ ตกแต่งร้านเหรอ ไหนดูซิมีวันคริสต์มาสให้เราหรือเปล่า อ๋อ ๆ ซื้อมาทำไม อ๋อ ไม่จำเป็นเลย ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ร้านเราเพิ่งเปิดเล็กๆนะคะน้องๆ ตังค์ยังไม่เยอะ ก็อย่าเพิ่งอัพเลย อ้าว ไหนล่ะ อันที่เราซื้อมา อ้าว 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 อ้าว
พี่ไปใส่เนี่ย
อ้าว อยู่ไหนอะ
ขี่เล่น
อ๋อ อยู่สินค้า
ผมพูดไม่ท่องครับ
เดี๋ยวเราขอวางตรงนี้นะคะ หมุน หมุนแป๊บ วางชิดนะ
การบินครั้งนี้จะเป็นการบินที่เปลืองมากเลย
โอเค โอเค มีสองอัน อือฮึ เรียบร้อย แล้วก็เอา เอา อ๋อ เราได้ เขาให้เรามาเมื่อกี้อันหนึ่ง ซื้อมาสอง แล้วก็ได้รับรางวัลเป็นสามนะคะ น้องๆ ถอยหลังไปอีกไม่ได้ มันไม่เท่ากันกับเพื่อน เอ้ยเฉย เป๊ะเวอร์ เติมสินค้าค่ะ เติมเลย เติมเลย แล้วต่อไปนี้ อันนี้เราต้องลบออกแล้วค่ะว่าเขาไม่ให้ เขาไม่ให้นี่เนาะ ไม่ให้ขยับ
เรามีผ้าคลุมเหมือนกันแล้วนะ
อืม เอ้า ไปกดลบเฉย อ่า สร้างใหม่ อ๋อ ลบมันก็มาอยู่ในนี้เหมือนเดิม โอเค โอ้โห ชื่นใจหน่อย นึกว่าจะหายไปซะแล้ว อืม อืม โห หมดไวมากค่ะ ลูกค้า ลูกค้าซื้อกันไวจริง เอ่อ หมุน เอ้ย หมุน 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 นี่ ร้านผักนะคะ เติมของ ต่อไปเป็นไอ้ตัวนี้
เล่นน้ำ
พี่เจจะเล่นกับแม่เหรอ เล่นเลย เข้ามา โอ้ย เจสัน
อืม
ก่อแอะ
ลุกจากนี่ก่อน เอามีสามอันเลยเหรอ เอ้า วางไม่ตรงอีกแล้วน้อง อืม ขายขายไปก่อน โอ้โห หมดไวมากค่ะ พี่ว่ามันต้องมีนี่แน่เลย มีพนักงานขาย มีพนักงานเติมให้เราแน่นอน เฮ้ย ได้เงินหนึ่งพันไปทำอะไร ให้เรามาทำอะไร ซื้อ ซื้ออะไร อืม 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 เออ เออ อืม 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 อืม
อย่างเนี่ย <laughs> ซื้อ
ฮะ ใช่บอกสามมันก็สิบ่มาเอาให้ดอก ซัดไปไหน
ตอนนี้แม่ผมนะครับ
ฮะ
อึ้ง ฉันมันแลนไปเลย
ฉันแลเลย
เฮ้ยครับแม่ผมขี้แตกนะ
โอ้ย ใส่ร้ายแม่เลยลูก
เขียน
โอ้ย แบบน่ารักน่ารัก แบบขายของ เจสันวิ่งหนีไปแล้วนะคะน้องๆ น่ารักดี อะไรนี่ ให้ทำอะไร อ๋อ รู้แล้ว ตังยังไม่ถึงห้าพันไม่ใช่เหรอ โอ้ เอา เอา ตังหาย เอ้า อ๋อ ขยายร้านเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ My God อะไรต้องการอัปเกรด เอ้า แล้วเมื่อกี้ห้าพันคือเราขยายร้านไปแล้วใช่ไหมคะ สุดยอด โอเค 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 เรียบร้อยนะคะน้องๆ ร้านเรานี่ขึ้นมาหน่อย รับรางวัล รางวัลได้อะไร มีของตกแต่งร้านด้วย มีคนมาขายช่วยไหมนี่ เออ ปรับแต่งร้านไม่เอา ยังไม่อยากปรับ
มันของไอติมเลย
เออ มีใครมาเติมของช่วยได้ไหมนี่ <laughs> โอ้ย ขี้เกียจเติมมาก มันหมดไวจัด เออ เราจะสร้างนะคะ เราขอสร้างชั้นถั่วเอาไว้ข้างในนี้ก่อน ถั่วไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน คนละมุมนะคะ โอ้ ชั้นถั่วเรามีสี่ชั้นเลยเหรอเนี่ย โอเค อ๋อ เมื่อกี้สงสัยจะมีตังค์ถึงห้าพัน ยังไม่ได้ดูตังค์เลยนะคะน้องๆ เขาให้ อ๋อ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย เขาให้อะไรอ่ะ เขาให้ไป เขาให้ไปซื้อร้านขยายร้านเพิ่มเราก็ไปเลย นี่ขอเรียงก่อนนะ เซนเดย์มาแล้วเหรอ
อืม
เซนเดย์ก็มาเล่นด้วยนะคะ เจเดย์อยู่บ้านไหน ใกล้แม่ไหม
นี่ไม่น่าใช่
โอเค เติมของเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เติมของ เอ้า โอ้ย มือไปดูอะไร โอ้โห ของหมดแล้วนะคะ แล้วพี่จะไปซื้อชั้นเพิ่ม <laughs> แล้ว แล้วเจสันเป็นอะไรลูก แถมมาแถมมานอน
ไม่กวน
นอนตักฉันเลยเอ้า
คนเหี้ย
ใครแวบๆเข้ามา
หน้าหี
เฮ้ย ใครแวบๆเข้ามา ซันเดย์บ้านอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
มันอยู่ท้ายซ
ไม่รู้ค่ะ
ท้ายซอยเลย
ท้ายซอย ไหนอะ ปี้ อันนี้คือบ้านพี่ซันเดย์นะคะ ว้า โอ้ย เฮ้ย เรายังของไปเยอะ ขอไปซื้อของก่อน ซื้อชั้นผัก สองชั้น เอ่อ ตรงไหนให้เราอัปเกรด เอ้ย ตรงนี้ อ๋อ อัปเกรด อัปเกรดก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะน้องๆ อ๋อ ให้เราขายของหรืออะไรยังไง อืม ของตกแต่ง เราขอซื้อของตกแต่งสัก เอาเสาไปทำอะไร กระถางดอกไม้เหรอ ไหนลองกระถางดอกไม้ เอาไปใส่ไหน เอาไปไว้ไหน มา
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาฆ่าคนกันนะคะ
เอ้ย
อืมของหมดร้านเลย
ไอ้เหี่ยว
ร้านไง
ตอนทำอย่างกับตัวเองไม่เคยมีขี้มูกนะ
โอ้ยหันไปลงมาได้กูหันอีกไอ้วะ
เออหันไปนะ
ได้
อยู่ห่างแม่
เออนี่นิ้วกูอีสัส
โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะลูกน้อย
แล้วแม่ผมเป็นไอ้หิวนะครับ
เหมือนพี่จะเป็นหวัดแล้ว กันนอนพัดลม
ไม่แม่ผมเป็นไอ้
เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะคะน้องๆอุ้ยเจสันมาซื้อของกับแม่
แม่ผมเป็นไอ้ ไม่
ดูดิ ดูดิ เหมือนเจสันมา
ผมไม่อยากไปหาคนกากๆอย่างแม่หรอกผมไปซื้อผมจะไปซื้อขนมปังมาแดกที่บ้านนะ
เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะน้องๆเดี๋ยว เออ
ไปซื้อขนมปังมาแดกที่บ้าน
เอาต้นไม้วางที่ในร้านได้เหรอ โอเค จัดไป
วันนี้เราซื้อขนมปังมาแดกที่บ้านนะ โอ๊ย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 
มันต้องวางข้างนอกไหมมันมันมันไม่สวยเลย
ไม่เชื่อโม แชร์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 ชิวอี สวนยางปุ๋ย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 
เอ้าไปเผลอลบอีกแล้ววิโจรมา
คอหัก
มีหน้าเราถึงมีค้อน
ไม่เชื่อครับโมว่าผมอ้วน
กลางคืนมีโจร โจรอะไร มีโจรมาด้วยเหรอ มาปล้นร้านค้าเราเนี่ยนะ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ตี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  โอ
ตีตีตีตายหมด
้
ทีทีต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 ีซาฮูเลอร์
โจรใส่อีโม่งมานะคะน้องๆ
ปะปะย่าบล็อกบล็อก
คนดู
ตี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 แม่แม่มึงได้
ไม่น่าว่าทำไมถึงเราถึงต้องมีค้อนมาด้วย
ตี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 ซีกีบีดีทอยเลต
โอเค
ตุ้ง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 แม่มึงตาย
จบคลิปแล้วนะคะน้องๆ ถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นได้เลย สร้างอะไรนะ สร้างร้านค้าน่ารักน่ารักนะคะน้องๆ
สร้างสร้างแม่มึงได้
ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ
ตุ้ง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 
เดี๋ยวจะมีเล่นเกมแมปอะไรใหม่ๆมาให้น้องๆได้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย